อย่างผลที่เราเห็นก็คือพบว่ามันสามารถจะฆ่าเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สูตรสมุนไพร Topaz นะครับที่เราทำกันเนี่ยตอนแรกเราก็ลองทดสอบดูกับการฆ่ามะเร็งนะครับแล้วก็พบว่ามันสามารถจะยับยั้งมะเร็งได้หลายตัวนะครับแต่ตัวที่โดดเด่นของมันเนี่ยก็คือมะเร็ง พี ซี สาม ครับคือมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ ตัวนี้คือตัวหลักเลย อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเราทดสอบ Topaz เนี่ยกับความสามารถในการยับยั้งเอนไซม์ พี ดี อี ไฟว์ นะครับซึ่งเอนไซม์ พี ดี อี ไฟว์ เนี่ยเป็น target ของยากลุ่มยาไวอากร้าครับที่ช่วยให้ทำให้เกิดการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายอย่างเงี้ยครับคราวนี้เนี่ยเราก็เลยลองทำเทียบกับ Topaz กับยาไวอากร้าเนี่ยก็พบว่าค่า ไอ ซี ห้าสิบ เนี่ยมีค่าใกล้เคียงกันมากเลยระหว่างยาไวอากร้าเนี่ยกับ สูตรสมุนไพร Topaz ของเราในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ความสามารถในการยับยั้ง พี ดี ไฟว์ เองเนี่ยนอกจากทำให้เกิด erection ของเพศชายแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นเป้าหมายในการใช้ในการลดโรคของต่อมลูกหมากโตครับหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากอย่างเงี้ยครับก็สามารถจะมีผลข้างเคียงได้ทั้งสองอย่างนี้ครับอย่างผลที่เราเห็นก็คือพบว่ามันสามารถจะฆ่าเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ จริงๆกลไกการยับยั้งต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันได้สองกลไกเลยคือมันยับยั้งผ่านเอ่อ พี ดี ไฟว์ กับ ไฟว์ alpha reductase นะครับซึ่งผลการทดลองในห้องแลบก็พบว่าตัว Topaz เนี่ยสามารถทำงานการยับยั้งเอนไซม์ทั้งสองตัวได้ดีทั้งคู่เลยครับ ถ้าเปรียบเทียบยาแผนปัจจุบันที่เราตื่นเต้นกับผลของ Topaz เนี่ยคือในปริมาณของสมุนไพรผสมเนี่ยที่เท่ากันเนี่ยมันสามารถจะยับยั้งได้เท่ากับยาในกลุ่มของยาไวอากร้าที่ใช้ไปในปัจจุบันนะครับ ผลเปรียบเทียบเนี่ยเราพบว่าดีก็ดีแต่จะยังสู้ finasteride ไม่ได้แต่ก็ดีพอสมควรเลยครับจากผลที่ได้มาทำให้เรามีประสิทธิภาพในการ tackle หรือในการรักษาในโรคของต่อมลูกหมากโตหรือมะเร็งต่อมลูกหมากได้ยังมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับเพราะเราสามารถจะยับยั้งเอนไซม์สองตัวเลยใน mechanism ได้ครับ ของ Topaz เองเนี่ยผลเราก็ทำกับเซลล์ macrophage cell นะครับดูการยับยั้งการอักเสบเมื่อเรากระตุ้นด้วย แอล พี เอส อะไรประมาณนี้ครับก็พบว่า Topaz เนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากๆเลยในการลดการอักเสบได้ด้วยครับ ในการยับยั้งอนุมูลอิสระเนี่ยเขาพบว่า Topaz มีประสิทธิภาพดีในการยับยั้งอนุมูลอิสระในในระดับ reaction นะครับที่ทำในห้องแลบนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่ามันมีฤทธิ์เหมือนยาไวอากร้าครับในการยับยั้งเอนไซม์ พี ดี ไฟว์ ครับถ้าผลข้างเคียงก็อาจจะต้องลองทำวิจัยในคนต่อไปว่ามันส่งผลต่อการเกิด erection ของผู้ชายด้วยไหมครับอาจจะรักษาพวกโรค อี ดี หรือโรคเอ่อ dysfunction erection ของผู้ชายได้ครับอันนี้ก็เป็นผลข้างเคียงที่เราต้องรอผลการศึกษาต่อไปนะครับรวมทั้งในการช่วยในการรักษาโรคในกลุ่มของต่อมลูกหมากโตครับซึ่งผู้ชายมักจะเป็นกันเยอะซึ่งต่อมลูกหมากโตเนี่ยอาจจะหรืออาจจะไม่พัฒนาต่อกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้ครับจากผลการทดลองก็คิดว่าน่าจะช่วยในการลดไซส์ของต่อมลูกหมากโตได้ครับ รวมทั้งอาจจะไปถึงการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากได้เลยครับอันนี้ก็ต้องอยู่ที่การทำการศึกษาวิจัยในคนต่อไปครับ